คุณพ่อคิดจะทำอะไร ถึงได้ล่อเรามาที่สระว่ายน้ำแบบเนี้ย
นั่นสิคะ
พี่หน่อย เป็นไรคะ ฮะ พี่หน่อย อ๋อ คุณดู ใจเย็นค่ะ เขาไม่ได้ยิงจริงค่ะ
น้องชายาครับ วันนี้อากาศมันร้อน สนใจมาว่ายน้ำกับพี่ไหม
ไม่อะ ไม่ปฏิเสธค่ะ
อื
พูดยังไม่จบเลย
ม นี่ก็ดีมากๆเลย เดี๋ยวพี่ลงไปก่อนนะ แล้วชายาตามพี่มานะ
นี่ ฉันว่าเนี่ยแหละ แผนของคุณพ่อ ใช่ไหมคะพี่หน่อย พี่หน่อยคะ พี่หน่อย ใจเย็นค่ะ
อ๋ออ๋อเออใช่ต้องเป็นแผนของนายแน่ๆเลยอะค่ะส่งผู้ชายมายั่วน้องชายแบบเนี้ย ใช่ เล่นเคลิ้มไปก่อนนะ
นี่นาย นี่แหละ เป็นเวลาที่นายต้องพิสูจน์ตัวเองแล้วว่านายเป็นสาวเต็มกาย คุณพ่อจะได้วางใจสักที
มันจะได้ผลเหรอคะคุณ
ได้หรือไม่ได้ก็ต้องลองดู
คือไม่ลงจริงว่ะ จะอ้วก
น้องชายาจ๋า ลงมาเร็วๆสิจ๊ะ
ไม่ใช่พี่ค่ะอ๋อ
อดใจไม่ไหวเมื่อได้พบหน้า ยิ่งเธอส่งยิ้มคืนมายิ่งหวั่นไหว ยังเป็นอย่างนี้อยู่ทุกวัน ฉันต้องคอยหักห้ามใจ
ร้องเพลงเพราะดีนะคะ ถ้าไปประกวดเดอะสตาร์ แต่ร้องเพลงพี่ตูนด้วย
พี่รู้นะว่าชายาเนี่ยชอบพี่ตูนบอดี้สแลมแต่พี่แค่สงสัยอะว่าหนูชอบพี่บ้างหรือเปล่า
หล่อนมีพิรุธนะ
แช่น้ำมาตั้งนานแล้วเนี่ยไปว่ายน้ำกันไหม
ว่ายน้ำไม่แข็งค่ะ
แต่พี่แข็งนะ อ๋อพี่หมายความว่าขาพี่แข็งนะพี่แข็งแรงว่ายน้ำเก่ง เอางี้ถ้าไม่รังเกียจเนี่ย เดี๋ยวพี่สอนว่ายน้ำให้
ไม่ดีกว่าค่ะ
ไม่รังเกียจ
ไม่เช็คนะคะ
หล่อนมีพิรุธอีกแล้วนะ
อืม ต้องทำให้มัน คาหนังคาเขาเลย
เดี๋ยวเดี๋ยว
นั่นไงชัดเลยแม่งกับกูอีก
อะไรเป็นแผน
ไป
ลงลงไปช่วยลงไปแย่งเขาอะค่ะ หยุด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  ทายานี่ ทายาทายาหยุดนะ
ก็ได้แต่แอบแอบหวังใจไว้เธอโสดหวังใจไว้เธอโสด ต้องมีสักทีต้องมีวิธีให้เธอบอกคำว่ารัก หวังใจไว้เธอโสดโปรดมองตรงนี้ ยังมีคนอยู่ทางนี้นะเธอฉันวางอยู่ แค่อยากจะเป็นแฟนให้เธอเท่านั้นเอง